สวัสดีค่ะพบกับช่องแยมแฮม channel วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเที่ยวเขาใหญ่กัน จะพาเยมมี่กับแฮมเบอร์ไปเล่นอะไร
ไปเล่นน้ำ และไปเช่าห้องนอน
ไปกันเลย
หนึ่งคืนไปกันเลย Go go.
ถึงที่พักแล้ว เขาใหญ่ แฟนตาซีรีสอร์ท นี่ห้องเรา เปิดประตูออกมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลย น้องอีคิวระวังตกน้ำเด้อ
หนูเข้าพอได้อยู่
แฮมเมอร์ไปไหนแฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์สวัสดีครับก่อน
ไปจ้า
วันนี้
พี่จะนั่งรออยู่นี่
เฮมมี่ทำไมไม่พูดอ่ะ
ฮะ
เฮมมี่ทำไมไม่พูดอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสมือแท้สวัสดีดูให้ ถึงแล้วค่ะนี่
ถึงแล้ว
บ้านพักเราอยู่ติดกับสระน้ำเลย
นี่สระน้ำเราจะกระโดดลง
ว่ายน้ำลึกบ่นี่ ระวังเด้อ
มันถึงเอวพ่อใช่ไหม
ให้พ่อลงดูก่อน
มันถึงเอวพ่อหมาหนูบอก เฮ้ยเด็กน้อย
ต้องหนีบมือน้อง จ๊ะเอ๋
ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย
อู้จับจันไหมจ่า
พ่อเร็วๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอีคิว ลงน้ำกันแล้วนะตอนนี้
พี่แอนจะโดดลงมาเลย
เดี๋ยวทายก่อน ไปไหนมันจะไปไหน
ไม่ได้ ว้าว
แม่บ่ได้เอาถุงอันใส่นั่นกับโทรศัพท์มาไม่ลืม
ถ่ายคลิปนี้ ก็ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ยแม่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่ถ่ายคลิปอยู่
ทุกคนดูสิ
เป็นไงสนุกไหม
สนุก เต็บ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 ไม่อยู่แล้วโอ้ช่วยด้วยฉันติดสะพาน
นะบรรยากาศรอบๆ
ฉันติดสะพานช่วยด้วย
เราจะพาไปดูแยมมี่กัน ไป ไปไปไป แยมมี่ก็เล่นอยังนั่นเป็นยัง
มันอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวไปเบิ้งแยมมี่สไลเดอร์กัน
พาน้องไปเบิ้ลไป
ปล่อยปล่อย มือปล่อยมือ อีคิวปล่อยมือ โอ๊ยตาตี ตาตี
สวัสดีค่ะ เราก็ ยังมีมันมีอีกตรงนึงนะที่มันเป็นแบบนี้
ยังมีมาถ่ายรูปบอกยังมีเปลี่ยนชุดแล้ว โอ้ยเกาอย่าเกาออกกล้องไหมล่ะเกาที่ว่าเกาอันนั้น
คันขา
ตีนึกว่าเกาอันนั้น นี่บรรยากาศ
นอนลงไป
ถ่ายบรรยากาศกัน ให้มึงกินยังลูก
อยู่นี่ครับ
กินนี่จับปะให้มึงเป็นเยี่ยวตี
ไม่ได้นะ
แล้วจับจุอีหยัง ไป ให้มึงมาเที่ยวที่เขาใหญ่เลยนะให้มึงมาชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย ให้มึงไดโนเสาร์ โอ้ไดโนเสาร์
นี่อะไร
อาโบโตะมันตัวไหนโตะไรอาโบ โอ้โหไดโนเสาร์ ขึ้นสูงโพด เขาเลยหัดหำสิลูก
จับ
จับ เออจับ เก่งหัดหำน้อย ถึกเสียเด้อลูกเด้อ เสือจะสกปรกนะครับ
เจตาเบ้
โอเคครับแม่ เอา
เจตาแม่
ครับ ไปเดินเร็วๆหน่อยสิ เดินเร็วๆหน่อยสิครับ ให้กินน้ำโคกยังไงให้กินติม น้ำโจ๊กอยู่กับพ่อเด้ให้มันกินมันเมื่อยดินะ
เฮ้ยตกใจ
โอ้โห เออเลยว่ะ ไปหายาเร็วไป
เสียงอะไรอะแม่
ก็นั่นไงนกไง
ก็กัดกินได้นะมันหน่อยกัน
หน่อยเราเต็มเสียไป
ก่อนนะคะเนี่ยค่ำแล้ว เราไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ยังมีกินอาหารเช้ากับอะไรเนี่ยลูกฝรั่ง
นี่ใส่นี่ลูกเอาใส่นี่ลูกเอาใส่นี่ใส่ยาใส่นี่เออ
กินแฮม
มันบ่อร่อยที่อันนั้นลูก เออใส่ถ้วยไว้
อีเกล เขาโบกมือให้กล้องเลยเว้ย แฮมเมอร์จะไปเที่ยวไหน
เที่ยว
สวนน้ำ ไข่เหยียบเหรอมันโจรนั่งอยู่นี่อยู่นี่ยางมันต่ำเนาะ
ทำไม
แฮมเมอร์พูดอะไรแฮมเมอร์ก็พูดดีๆทีคลิปแฮมเมอร์เนี่ยจะสวัสดีครับแฮมเมอร์ channel ก็บอกที่ล่ะ
แฮมเมอร์ channel ครับ
แฮมเมอร์ channel ครับแฮมเมอร์จะไปไหนครับ
แฮปปี้กินน้ำ จับ
โอ้เล่นน้ำจับโอ้แฮมเมอร์เสียงไปไหนจับ เสียงแฮมเมอร์หายไปไหนจับ
เบ้เบ้
แฮมเมอร์ร้องเสียงดังใช่ไหมครับ
เบ้เบ้ดำ
โอ้ไป
เบ้เบ้
อย่าวิ่งล้มนะครับ เดินดีๆจับไม่ต้องวิ่ง
เบ้เบ้
โอเค ถึงสวนน้ำแล้วครับ แฮมเมอร์จะไปเล่นน้ำครับ แฮมเมอร์จะใจเด้อไหมครับ แฮมเมอร์ก้าวตรงนี้ก้าวสูงสูงเดี๋ยวมันจะล้มอีกนะดูพื้นดีๆมาก้าวขึ้นไป เสียงแฮมเมอร์แหบจังเลยอ่ะ
แม่ดำด้วย
ว้าวจวนน้ำจองแฮมเมอร์ นั่นไหนก็ล้มย่างอีดี ตั้มไปตัวตีบตัวเดียนเนี่ย อะไรนะลูก ครับ มีไดโนเสาร์ด้วย เดินดีๆลูกระวังล้มนั่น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  ล่ม
มันมีห่วงยางอยู่ปล่อยมันโดด ขึ้นบ่ได้ไอ้ที่ น้ำเย็นจังเลย
ไอ้หนูไม่อยากลงสไลเดอร์เพราะอะไรรู้ไหม ไม่อยากลงสไลเดอร์เพราะมันสกปรก
ทำไมมันมีขี้นกอ่ะโอ้ถูไปถูมาก็หล่อนแล้ว เอ้าฝนตกแล้วแฮมเมอร์
ยังไม่อยากเปียก แปลว่าเขาเฮ็ดเสร็จแล้วแปลว่าเขาเปิดแล้ว
หนาวหนาวหนาว
มันไม่ใช่ขี้นกหรอกมันเป็นหมากอันเนี้ย
น้ำเย็นน้ำเย็น
เป็นไร
ไปไหน
พ่อดูนี่
ขึ้นไปไหน
มันติดห่วงยาง
ดีใจด้วย
ถอดห่วงยางออกก่อนไปขึ้นไปปล่อย ปล่อยห่วงยางออกไปขึ้นไป
มันลงมาได้เด้เอาห่วงยางขึ้นไปอ่ะลงมาได้
ที่กองขา
หยิบเอาลูกเนี่ย
แย่มันเลยอยู่ข้างล่าง
มันตีล่มอีกแล้วเนี่ย เอาวางไว้ก่อนลูก น้องแอมมันเอาลงบ่ได้มันเอาวางไว้ก่อนห้องอย่างให้มือใหญ่มันสีมือล่มหัวฟาดพื้น
จะใส่ห่วงยางก็ใส่ดีๆสิลูก
ย่าย่างไปดูหลายอุ้ยย่าย่างดูหลาย
ค่อยๆลง
บักลาว่าต้องไปได้เด้อดอก
ลงไป เหมือนดูคิวลอยอยู่น่ะ เอาไป เข้าไปหลบฝนเข้าไปหลบฝนในเหตุเลยเข้าไปหลบฝนเข้าไปหลบฝน เข้าไปหลบฝนเลย เข้าไปหลบฝนเข้าไปหลบฝน
อยู่ใกล้พี่แนนเอาไว้
<laughs> สำนันก็ย่านตีเมื่อ เออ <laughs> ไม่ได้ใส่เสียงอย่างเดียวเลย <laughs> ไปเร็วๆไปเร็วๆ
ลงมา
หนาวน้ำหนาว เปลี่ยนชุดมาเฉยๆเนี่ยนู่นไอ้ร้อนเปลี่ยนชุดไปสไลเดอร์สูงๆมาลูกสไลเดอร์ เปลี่ยนชุด สไลเดอร์พุ่นน่ะ
นี่มันเป็นเสียว
ไม่เสียวดอกมวน พี่แนนเคยขึ้นอยู่สยามแล้ว
เดียไม่ไปเล่นอันใหญ่มั้งนะเดีย
พุ่นสิพาเดียไปสไลเดอร์พุ่นเดีย ไปพี่เน้นพาไปเร็วๆ
ไม่ต้องมายุ่งกับหนู
ลูกสิพาลูกไปสไลเดอร์พุ่น มันมาแล้วให้มึงเอาห่วงยางออกก่อนลูกเอาห่วงยางออกก่อนมันขึ้นบ่ได้ ต้องเอาห่วงยางออกก่อน
เล่นโลดเล่นไม่ยังก็เล่นโลดหนูบ่เล่น พวกสไลเดอร์
ลงก่อนลงก่อนเออเอาห่วงยางออกยกห่วงยางออกก่อน เล่นน้ำเสร็จก็พักกินข้าวกันนะทุกคนผัดกะเพราข้าวผัดเด็กน้อย ส้มตำให้มา
ได้แล้วนะคะ อร่อย
ถ้าอยากเห็นแยมมี่ไปเที่ยวที่ไหนต่อ
อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ถ้ารถผู้รับเหมาไปกรุงเทพนี่ เขาชี้เลยบอกว่าของมัน ไอ้ ลงจากเตาจาก เขามัน แล้วก็
มา
แล้วก็ มันกลับไป ก็แก ไป น้อง รับ